สวัสดีครับ ผมนายชนาธิป สมประกอบ นักศึกษาชั้นปีที่1จากคณะศึกษาศาสตร์สาขาสังคมศึกษาครับมาจากจังหวัดพังงาครับผม สอบเข้าเรียนมอ.ปัตตานีในรอบ portfolio โครงการนักเรียนเรียนดีครับ ก็ ที่ผมเลือกเรียนมอ.ปัตตานีเพราะว่าผมเป็น คิดว่าจะเรียนคุณครูสังคมอยู่แล้วซึ่งในจังหวัดปัตตานีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องพหุวัฒนธรรม พหุวัฒนธรรมที่รวมทั้งไทยพุทธจีนอิสลามเข้าด้วยกันแล้วก็เราเรียนวิชาสังคม เรา ได้มาเรียนที่นี่คือเราได้มีต้นทุนในการศึกษาเกี่ยวกับพหุวัฒนธรรมมากกว่าที่อื่นผมคิดอย่างนั้นครับ จากความประทับใจนะครับอย่างแรกเลยคือผมประทับใจคนที่นี่มากเพราะว่าคนที่นี่เป็นสังคมที่ ช่วยกันเหมือนกับว่าเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว ไม่เหมือนกับ ที่อื่นที่ว่าแบบแข่งขันกันเยอะเกินไปเพราะที่นี่เขาจะเป็นครอบครัวช่วยกันเรียนช่วยกันติวในหลายๆเรื่อง ก็ นั่นเป็นความประทับใจของ ผมที่มาที่นี่ครับแล้วก็อีกอย่างคือตอนที่ว่าได้เดินเฟรชชี่ ตอนรับน้อง ก็ได้ตัวกับผมเองได้ไปเที่ยวที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีสัมผัสได้ถึงความสวยงามของมัสยิด ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนจังหวัดพังงาใช่ไหมก็ได้ยินเรื่อง3จังหวัดมามาก เพราะว่าที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องไม่ค่อยปลอดภัยอยู่แล้วแต่ว่าพอลองมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆลองมาเรียนที่นี่จริงๆมันไม่ได้เลวร้ายเหมือนกับที่คิดเหมือนกับว่าที่นี่เปลี่ยนความคิดของผมไปเลย เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นที่พังงานะครับที่พังงาคือตี 2ตี 3นี้ไม่มีร้านน้ำชาที่ไหนเปิดแล้วแต่ว่าที่นี่ตี 3ยังมีร้านน้ำชาเปิดอยู่ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่เขาก็จริงๆก็มีกังวลอยู่บ้างตอนแรกแต่ว่าพอ ผมได้ลงมาใช้ชีวิตที่นี่จริงๆแล้วก็ลองเล่าให้พวกท่านฟังตอนนี้ก็แบบท่านค่อนข้างคลายกังวลแล้วก็เมื่อก่อนท่านคือแบบอยากจะให้ผมอยู่แค่ในมอเท่านั้นแต่ว่าพอผมเล่าให้ท่านฟังก็ได้ออกไปเที่ยวที่นู่นที่นี่บ้างนอกมอครับผม ก็นะครับนะก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับมาลองเรียนลองดูมอปัตตานี ที่นี่ไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับที่ทุกคนคิด ลองมาสัมผัสลองมา ดูรอยยิ้มของคนที่นี่ลองมาดูน้ำใจของคนที่นี่แล้วพี่ๆน้องๆทุกคน ก็จะติดใจเหมือนผมตอนนี้ครับ ขอบคุณครับผม